โอเคเอาล่ะวันนี้ผมนะครับขนมจีบเองนะ อันนี้ก็จะมาไกด์แนวทางการเล่นของวารัสแล้วกันนะครับวารัสวารัสปรับมาใหม่เนาะจากไล่ skill ไอ้ skill นั้นน่ะจาก สองจุดห้า วิเหลือ หนึ่งจุดห้า วิซึ่งผมว่ามันค่อนข้างเก่งมากนะครับ ผมเล่นมา ห้าหก ตา top สี่ยังไม่ยังไม่หลุด top สี่นะสำหรับเล่นวารัสนะครับ ตอนเนี้ยที่เล่นมาตั้งแต่ปรับใหม่นะ อืมตั้งแต่ปรับ Blaster มาสี่ Blaster แรงขึ้น แล้วก็ปรับวารัสมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาไกด์อันนี้คือ full board ที่ผมคิดนะครับ ที่ผมเล่นเนาะที่จริงผมไม่เล่นไทม์เคนหรอกที่จริงก็เป็นไกด์ให้ได้ว่าไทม์เคนก็เล่นได้นะที่จริงผมชอบเล่นไดอาน่านะครับเนี่ยผมชอบเล่น comp ประมาณนี้นะครับ ส่วนวารัสใส่ของ บี เอส มันก็มีหลายอันนะสามารถที่เห็นกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับกุนซูโชจินแล้วก็ลาสวิปเปอร์นะครับลาสวิปเปอร์นะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ส่วนมากที่จริงไม่ใส่โชจินก็น่าใส่ใจแอนก็ได้นะครับแต่ ใจแอนน่าจะโยงง่ายกว่านะครับ ก็แนะนำเป็นใจแอนแล้วกันเอ้ยผมชอบคุณซูมากกว่า cast เร็วดีนะครับเหมือนไคศาสตร์เซตเซตสิบเอ็ดนะครับ โอเคส่วนของแท้งนะครับ ของแท้งไม่ได้ fix นะเอ้ยไม่ได้ fix ไม่ได้ fix ไม่ได้ fix อะไรไม่ได้ fix นะว่าจะใส่อะไรนะ ผมว่าที่มีน่าจะมีดา เอเซตนี้จะดีสุดนะครับดีคอ วอร์มอกแล้วก็เอนี่นะครับน่าจะดีสุดละ สำหรับ มันชื่ออะไรนะ นาซัตนะครับ ส่วนสโมเดอร์มันก็ต้องมี Pyro เนาะ คุณซูไอ อีเห็นเล่นกันประมาณนี้ ที่จริงไม่มี Pyro เออเออเดี๋ยวขอแยกก่อน นะครับ ระหว่าง Pyro ห้ากับ Pyro สี่มัน diff กันมากนะ เพราะว่า อ่า Pyro สี่มันจะ มันจะเพิ่มแค่ เอ ที เอ เพิ่มความเร็วโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วน Pyro ห้านะครับ มันจะว่าโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วไอโจมตีเนาะแล้วก็และ execute unit อ่าสิบแปด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะเลือดอะ ก็คือถ้าเลือดต่ำกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะคือโดนเว้ย คือโดนฆ่าไปเลยอะ มันเหมือนเซตที่แล้วมันเหมือนอะไรวะ ที่มัน execute ไปเลย เออผมจำไม่ได้นะ ประมาณนั้นสำหรับห้า Pyro นะ ส่วนไม่สี่ส่วนไม่ห้า Pyro อ่ะ ก็เล่นได้นะเว้ยวาลาดอ่ะก็ top สี่ได้นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างแต่ว่ามันจะ diff กันมาก ใครเป็น ถ้าไปเจอเป็น comp นะ ถ้าไปเจอเป็น comp ถ้าถ้าคนนั้นมี Pyro อ่ะ จะ diff มากเลยครับ เราจะโอกาสที่เราจะแพ้บอร์ดนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้ามันได้อ่าถ้ามันของไม่เหลือแล้วก็ใส่ให้เวยนะครับ ประมาณนี้ ผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่าเอสเรียวนะ คุณลองดูถ้าคุณใส่เอสเรียวนะครับ แผงหน้าคุณมีแค่นี้นะ เนี่ย แผงหน้าคุณมีแค่นี้ผมเลยชอบใส่ลัม ลัมเบิลนะครับ ผมเลยชอบใส่ลัมเบิลมากกว่าเอสเรียวนะครับ ประมาณนี้ที่จริงไม่มีอะไรนะครับ แล้วแต่ชอบแล้วกัน ผมชอบแบบนี้มากกว่า จะได้มีตัวยืนช่วยนะครับ แล้วก็เวลเก้าสามารถใส่ทำเคนได้ ก็จะถูกกับไดอาน่าหน่อยนะครับ ก็เป็นก็เอามาทำ ซี ซี นะครับ ประมาณนี้สำหรับ อ่าวาลาสสำหรับ full board นะเดี๋ยวผมไปแนะนำว่า flex ก่อน สมมติว่าวาลาสคนเล่นเยอะมากเดี๋ยว flex ไปยังไงนะครับ flex ก็จะมาที่ comp นี้ ซึ่ง comp นี้มันเก่งกว่านะ <laughs> ซึ่ง comp นี้มันเก่งกว่านะครับผมจะแนะนำแต่ว่าของก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ Kalista นะครับมันจะเป็น Kalista เนาะ ก็ยอมมันเป็น Kalista นี่แหละบิวที่เล่นกันตั้งแต่เซตที่แล้วแล้วแหละแต่ว่า มันโยกมาได้นะเพราะว่าเราใช้เพราะว่า Kalista มันใช้รัดวิปกุนซูได้นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้เหตุผลว่าทำไมให้ตอนเดี๋ยวไป early early comp โยกมาเล่น comp นี้เนาะ อ่า ไหนว่าอันนี้มันของเออนี่ไง ไอ้นี่โอเค เนี่ยมันจะเล่นของประมาณนี้นะครับ ส่วนของแท้งนะครับตอน ช่วงหนึ่งผมเคยไปใส่นาซาที่จริงใครฮิตก่อนต้องใส่ของแท้งคนนั้นก่อนแหละ ครับแต่ว่า ใส่ให้ราคาน่าจะดีกว่านะครับ ก็ของมันเซตเดียวกันนั่นแหละเซตเนี่ย เนี่ยของมันก็เซตนี้แหละ ประมาณนี้แล้วก็ของ fighter ก็ให้ไดอาน่าไอ้ไม่ไม่ใช่ไดอาน่าขอโทษฟอร่า นะครับประมาณนี้ นี่แหละมาเล่นกันประมาณนี้สำหรับ comp นะ คือ flex มาอย่างเงี้ย อันนี้คือ flex มาจากวาลาส comp ที่แล้วนะ เนี่ย คือถ้ายังไม่ slam คุณซูอ่ะมันก็เล่นได้นะคุณซูมาใส่ให้มอร์กาน่าก็ได้ครับเนี่ย มันใส่ให้มอร์กาน่าก็ได้ไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ยมอร์กาน่า ลาบาดอนไอ้ไม่ใช่โมเรโล เนี่ยแล้วก็ใส่ของ fighter หนึ่งชิ้นก็ได้นะครับมันก็ใส่อย่างนี้ได้มอร์กาน่ามันจะได้เล่นแคสก็ได้นะครับใส่ได้นะใส่ได้ ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้นะเออ นะครับประมาณนี้สำหรับ comp ที่โยกมา comp ที่ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วว่ามันเก่งยังไงเนาะ ถ้าฮิตก็ฮิตก็เก่งมากอะนะครับประมาณนี้ อันนี้คือ comp ที่โยกนะผมอาจจะไม่ลง comp ที่โยกมากเพราะว่ามันเป็น comp ที่ flex มาก็เล่นเล่นตามตัวละครนะครับ flex มายังไงนะ flex เรา flex หนีมาจากคนอื่นที่สมมติ ถ้าเป็นคนอื่นมาเล่นเยอะมากมาเล่นสักสามคนอย่างเงี้ยเราเล่นคนที่สี่เราก็ควรหนีนะครับเออหรือสักสองคนเราก็ควรหนีได้ละนะครับถ้าเล่นสองคนนะ สองคนเราเราเป็นสามแล้วก็หนีออกมาเล่นอย่างอื่นได้นะครับมาเล่นมาเล่นคาริสต้านะครับดีกว่า ดีกว่ามากนะครับโอเคเดี๋ยวมาแนะนำ Early Comp นะครับ ทำไมผมถึงว่ามันโยกมาได้เนาะเพราะว่าต้นเกมเราอยาก slam นี้นะครับเราได้คุณซูให้เอให้แอดนะครับ อืม ของแทงก็อะไรก็ได้นะครับ วอร์มอก ดีคอ ได้หมดเลยอะไรก็ได้ อันนี้ก็ได้นะมันชื่ออะไร ฮัสโตนเอ Steadfast Heart เนี่ยอันนี้ก็ได้มันก็ slam ได้นะครับ เนี่ย ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยผม comp นี้ผมค่อนข้างแนะนำนะมันเติมเสร็จง่ายนะ Early Comp ต้นเกมแล้วก็ลุ้นให้ได้อากาลีแล้วก็เล่นอย่างเงี้ย ให้ติด ให้ติด Edit นะครับสามอันก็ได้ เล่นอย่างนี้ พอเวลห้าแล้วก็เติมอย่างนี้ใช่ไหมสมมติเนี่ยเราเวลห้าแล้วนะ เวลสี่เป็นอย่างนี้ เวลสี่คืออย่างนี้นะถ้าถ้าเราโชคดีได้อากาลิถ้าเราโชคถ้าเราโชคไม่ดีได้อากาลิแล้วก็ เป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ามันจะมีอะไรวะ มาเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ เราก็เล่นตามตัวบอร์ดที่มันขึ้นนั่นแหละแต่ว่าดีที่สุดก็เป็นที่ผมขึ้นให้ตอนแรกประมาณนี้ นะครับ อืม เล่นอย่างเงี้ยเล่นประมาณนี้ แล้วก็เติมเทรดนะครับเวลหกก็เติมอย่างนี้มาเติมเชน นะครับ เวลเจ็ดก็เติมตัวละครอย่างเงี้ย เออก็เติมค่อยๆเติมไปนะครับ เวลแปดเราขึ้นเวลแปดมาเราก็จะเริ่มหาแล้วเนาะอืมนี่แหละ เทรดก็จะเป็นประมาณนี้เราก็จะเติมมาประมาณนี้แหละนะครับ อืม ก็ค่อยๆเติมมานี่แหละเทรดมันจะเติมมาประมาณนี้ เช่น สมมติว่าเราเจอสมมติมันได้ มันได้มอร์ดิไคสามสมมติเราโชคดีมากได้มอร์ดิไคสามเราก็เล่นมอร์ดิไคสามแทนแจ็คก็ได้ นะครับ อืมถอดอันนี้ออกใส่ยังใส่แจ็คอยู่แหละเพราะว่ามันติด มอลติเกอร์ ไอ้ multi มันติด multi นะครับ multi สามมันก็ยังช่วยแบกเราได้อยู่นะ ถ้า comp มันประมาณนี้ถ้าแอดมันสองอะ ถ้าแอดมันสองอะมันก็แบกมาถึง stage สี่ได้ครับ อืมแผงหน้าสองตัวหนึ่งบาทแผงหน้าสองก็แบกมาได้นะ comp เนี่ย อืมมันก็เลยว่ามันก็เลยโยกได้ไง เพราะว่าคุณซูเราใส่ให้ มันชื่ออะไรนะสโมเดอร์ได้แล้วก็เรามาเล่น comp นี้ได้นะครับ ถ้าผมอธิถ้าผมอธิบายอะไรผิดก็ขอโทษนะครับเพราะว่า ผมมาเล่นประมาณนี้เว้ย เล่นประมาณนี้เลยผมเล่นตามตัวแทงนะตัวแทงก็อาจจะไม่ได้ fix fix มาก ได้แอสสองก็ดีครับส่วนถ้าได้ตัวอื่นก็ไม่เย่นะ เล่นเป็นทวิตก็ได้นะครับทวิตอย่างเงี้ย เล่นกับตัวนี้เนี่ยเล่นอย่างนี้มาก็ได้ ถ้าตัวไหนต้นเกม carry เราสองก็เล่นอย่างนั้นมาครับแต่ว่าอันนี้มันดีที่สุดเพราะว่าเราใส่อากาลิกับนิลาดได้นะครับ มันก็เลยจะโยกขึ้นง่ายนะครับ เนี่ยมันจะติดเอลดิต มันก็จะขึ้นมาง่ายๆหน่อยนะครับโอเคสำหรับวิดีโอประมาณนี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากละ เพราะว่า comp มันประมาณนี้แหละ comp มันเป็น fast แปดนะครับ อืม comp มันเป็น fast แปดก็จะเล่นแบบไม่ได้ fix มากนะส่วน augment ก็เล่นตาม augment แบบ ผมว่า augment fast econ น่ะสำคัญสำหรับ comp เนี่ย เพราะว่าขึ้นแปดเราใช้กี่ตัวนะ ตัวสี่บาทหนึ่งสอง สองตัวแล้วโอกาสฮิตมันก็ต้องมันก็ต้องมีเงินรีนะครับประมาณนี้ econ นะสำคัญแล้วก็ item แล้วก็ combat นะครับสำหรับ เล่น comp นี้เนาะ ประมาณนี้แหละสำหรับวิดีโอนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับถ้าผมพูดอะไรผิดหรือว่ามีข้อมูลส่วนตรงไหนที่มันผมพลาดหรือว่ามีข้อมูลส่วนจากผมก็สามารถเม้นได้นะครับเพื่อให้ทุกคนมาดูเนาะแล้วก็ผมจะได้รู้ไปด้วยว่าผมจะได้พัฒนาตัวเองนะโอเคครับสำหรับ ในทางวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แหละบ๊ายบายครับ